สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนมันขีมาตามแนวทางของปู่40โค้งสุดท้ายว่าปู่40วงกลมให้ตัวใดเนาะพี่น้อง ขอไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางน้ำกัน
50มาจะมัน ครับผม ให้เน้นสองตัว
ครับผม
นี่
โอ้มันออกต้องกันที่หางวด
โอ้ตัวเด่นสุดกันมาออกกันเลย
งวดก่อนเขาก็เด่น0กับ5เห็นบ่
ครับ
0กับ5มันก็ออก05เห็นบ่
ครับผม
งวดฝากมันก็เด่น7กับ2มันก็ออก872
ครับผมโอ้ออกมากันงวดนี้เด่น
งวดนี้ เด่น0ไปเลย
เด่นศูนย์
0หลัก 10ไปเลย
ครับผม
0หลัก10กันเฮาไปใส่0นี่เฮาเด่นมาจากงวดที่50นะ
ครับผม
เฮามาจับใส่งวดที่45งวดที่45มันจะ4ตัวมาตัวนะเด่น 4ตัวนะ
ครับ ครับผม
เป็นงวดที่45มันจะเด่นอยู่ที่4 5 6 7เฮาก็04 05 06 07เด่นสุดๆก็คือ04
ครับผม 04
ใช่
04ถ้าภาษาก็ตัด04
แล้วแต่
แต่ว่า หมอเพชรนี่จัดไว้แล้วนะ04ก็ไปตัดออกก็ได้นะ
มันเป็นไปได้เว็บ
ครับผมเป็นไปได้นะปูเนาะ เลขคู่มือนี่ออกนะพี่น้องที่ ออกไปได้ทุกเมื่อทุกอย่างนะครับเลขที่บ่เคยมา ก็ออกได้นะครับ
ส่วนล่างเขาก็เน้นอยู่6คู่6คู่นี่เต็มสูตรเลยเด้
ครับผม
6 คู่พร้อมตัวกลับ แต่ว่า
หกคู่นี่ปูลงเต็มสูตรได้บ่ปู
แม่นลงเป็นสูตรเลย
ลงเต็มสูตรได้เพราะว่า
6คู่พร้อมตัวกลับ
งวดที่แล้วปูเจาะเอาเนาะเจาะเอาแต่มาลงมันก็ได้
แม่น งวดก่อนมันจะได้50 52 60 62 70 72เฮามาเน้นที่07 ตัวเดียว
ครับ ครับ อืม
มันก็ออก62ล่างเลย
ครับผม
เลขบ่สวยบ่งามแต่ว่า
อ่ะ
เลขออกทุกงวด
ครับผมออกทุกงวดเนาะ
แม่นบัดนี้ก็จะเอา3กับ0มาเด้
ครับผม
3กับ0มาเจาะมันว่า
ฮะ
6226มันเลยหลุดไปเห็นว่า
ครับผม
เลยได้แต่07เห็นว่า
<laughs> ครับผม
นั่นล่ะ
เอานั่นเห็นบอกไปด่า
บัดนี้
งวดนี้เพิ่น
3กับ 0มันเป็นออกบนเห็นว่า
ครับ
นั่นล่ะก็จะมันเน้นถึงบ่บนกับล่างอิหยังสินะ ที่ก็ยังพาดตัวนั้น
ครับผม
โอ้มันเน้นเอามันก็อยากกับบ่ท่านได้หลุดเด้
ครับ
3กับ0ตอนออกน้ำกันนะออกบน
อืม
เฮาเพิ่นเอามาตัดลาง
ครับผม อ่ะพี่น้อง FC ครับผม
เอามาลางน่ะ
เอา
เป็นแนวทางไป
ได้คุยกับปูแล้วครับผม
ครับ
ไปที่ไปที่มาของ ทุกๆงวดนะครับเอางวดนี้ไปเบิ่งกันครับผม
แต่ว่าบนเป็นแต่รุ่นเนี่ยดอกบนงวดที่45
บน บนติดอย่างปูติดศูนย์
แม่น
โอ้บนจะรุ่นที่ปูงวดนี้
บ่
เป็นแต่รุ่น
งวดที่45
งวดที่45แต่ว่าสิเดินต่อบ่เท่านั้น
ครับ
เฮางวดที่50กับงวดที่45ส้นกันเลยนะ
ครับผม
มาอย่างดัดโต
ยังกับตัวมาชนกัน เอาครับผมไปเบิ่งกันครับผมว่าจะชนกันตัวใด
เอาเลยเอาแต่ตัวเด่นออกมาเลย
ครับ
4 5 6 7นี่งวดที่45มาตัวหนึ่งแน่นอนนะ
ครับผม
อันดับมันเฮาเลยฟันไปที่0หลัก10ก็เลยไปจับกันเลย
ครับ
อาจจะเป็นโศกของเฮาโศกก่อนเข้าพรรษา
แม่นอยู่ครับ
<laughs> มีเฮงมีปัง
อ่ะครับผม
ได้โชค
มีเฮมีฟังกันนะครับผม
บัดนี้ไปเบิ่งตัวเลขบัดนี้ ไปเบิ่งแนวทางครับ บ่ต้องปิด
เอาครับผม มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของปูกันซึ่งปูได้อธิบายกันไปแล้วนะครับว่าเอางวดที่40กับ5มาจับชนกัน ได้เอามาติดตามเอาคนนี้กันที่ไปเสียง รับสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะครับผม อ่ะมาเบิ่งกันนะครับ วันนี้ มื้อนี้จะให้เสียงพ่อเพชรเสียงในฟิล์มภาคให้พี่น้องกับพี่ได้ฟังกันจักหน่อยหนึ่ง
โอ้ เสียงยังบ่ม่วน อ่านรอด
แต่ว่าเสียงแห้งนี่พี่น้องที่เสียงพ่อเพชรนี่อ่านโอ้เสียงในฟิล์มดี นะครับ เอาพ่อเพชรคือว่าจัดหนักไว้แล้ว 4004
FC บ่ใครมักดอกว่าอั่นคือคนเมาเหล้าเด้อว่าซั่น
ครับผมนั่นคือคนมาเราเว้า
เออคือเสียงคนเมาเหล้าว่าซั่น FC เพิ่นว่า
บ่โอ้ FC อย่าตีกันได้เห็นว่าก็ได้เป็นจังซี่มาตั้งแต่เกิดวะ เอาครับพี่น้อง FC อ่ะส่วนด้านนั้นเป็นรางเนาะ
อันนี้ล่าง
กันที่รางถึงปูไห่มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
สุดเต็ม
กับชุดเต็ม
ล่างสุดเต็ม
เอาชุดเต็มปูไห่จะครู
ปิด 6คู่สุดเต็ม
พวกครูไม่ยังนะประเภทนั้น
72 73 74
ครับผม
92 93 94ปูกับวงกลมให้กับ93 เอ้ย39
ครับ ครับผม
กะกลับตัวคือเก่า
ครับ
เป็นหยังจังว่ากลับตัวให้พี่น้องสังเกต ตัวน้อยๆนี่เด้
โอ้ตัวน้อย
ตัวน้อยๆคือปูให้กลับเด้นี่
โอ้27
2 2 2 2 7 7 2
27 ครับผม
3 7 7 3นี่ตัวน้อยปูเขียนไว้อยู่ปากกานี่
โอ้ให้ครับผม
ปูให้กลับพร้อมล่างอะนะ
กูเทียใน FC ว่าสังเกตมึงบ่
FC มันบ่ได้สังเกตเด้เลขปูเขาคงวดเด้
แต่ห้างแท้ก็ออกตัวตรงห้างจะกลับ เอาส่วนบนพี่น้องที่ครับพี่นี่มาบนนะครับ บนของปูไหมากันนะครับ ไหมา สี่คู่เนาะพ่อเพชรเนาะ
ปูให้วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์เด่นศูนย์เม็ดเดียว
เด่นที่ศูนย์
เอาเด่นที่ศูนย์ศูนย์หน่วย เน้นที่10นะหลัก10แต่ว่า เลขที่มาประกบกันนะครับ ก็มี4มี5มี6มี7 นะครับ
อันรักหน่วย
กับนี่งวดที่40หนึ่งงวดที่45มาไปจับชนกันได้ปูว่านะครับ ก็ได้ที่ 04 05 06 07 ถ้าเลข3ตัวก็404 เลขหาบ นะครับ พี่น้อง FC ถือใจผู้บางคนเดี๋ยวหรอกเนาะพี่น้องเนาะ
ถึกใจสองคู่
ว่า ตัวไหนแล้วบัดนี้
ถึกใจสองคู่04 07
โอ้ถือใจสองคู่04 07
งวดเนี่ยละเลขปูนี่ว่ามันบ่รอดละ บ่เหลีย
บ่รอดบ่เหลือ
ทางเข่าเด้บ่แม่นหลุยปุดเด้
อายะ บ่
เลขมันเลขงวดงาม เบิ่งแก่ใดมุมใดก็งามไหม
ครับผม โอ้งามเบิด
งามหมดคู่มุมคู่แก่
ขั้นที่เอาตัวหนึ่ง ก็เสียดายตัวหนึ่ง ขั้นเสียวพี่ก็เสียดายน้อง
รวบ
รวบทั้งพี่ทั้งน้องรถพี่น้อง
แม่น
FC
บ่ แต่ว่า อันเฉพาะล่างนี่มักคู่เดียว
ครับผมตัวใดพ่อเพชร
มักตัวนี้คู่เดียว
มัก29
อันซุ่มนี้ก็ซื้อเอาเบาๆไว้นั่นไง
บ่ แต่ว่าปูเห็น39เด้
เบาๆ เน้น39
ครับแต่ว่าคือมัก29
แต่เอา29ตัวซื้อไว้ก่อนตะเลียวแล้วพุ่น้
โอ เพิ่นมักไปสนั่นเนาะพี่น้อง FC
อันนี้ปูกับหัวตะมาเบิ่งเลขปูนี่
ครับผม มันก็ได้ชนกัน
มันมาส่วนกัน
อ้าวครับพี่น้อง FC โปรดวิจารณญาณหรือจักรยานโอ้โมแมนพี่น้องโปรดพิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะพี่น้องเอาเป็นเพียงแนวทางพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางกันนะครับชอบก็เอาว่าชอบก็ผ่าน
ผมมัก
เลขปู40ไฮบน ไฮล่างนะครับตามนี้พี่น้องที่แคปหน้าจอไว้นะครับเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ชอบค่อยเอาว่าชอบก็ผ่านนะครับถ้าชอบก็ไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ก่อนมันจะหมดแผงก่อนมันจะอันนะครับพี่น้องเอายังพอมีเวลากันอยู่พี่น้องที่2 วันวันมะรืนนี้ก็หวยออกแล้ววันพรุ่งนี้พี่น้องที่
มืออื่นมืออื่น
ประธานโทษครับผม
มืออื่น
เดี๋ยวเห็นหน้าว่าได้เด้ ครับผมเอา พี่น้องพี่เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณและการวัสการเลขปูกันนะครับผม
พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้แล้วก็ขอให้โชคๆกันมาเรื่อยๆแห่งสุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับแล้วคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม